อ่ะเฮ้ยผมกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน TFT 11 กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำ comp Ghostly อีกแล้วนะครับ เป็น Ghostly Senna Bear นะครับ กับแถมด้วย Morgana 3 ดาวนะ ซึ่ง Morgana 3 ดาวตัวนี้สามารถทำให้ผมพลิกเกมได้เลยนะครับ เพราะว่าผมสู้บอร์ด Legend ไม่ได้นะ บอร์ด Legend เขา cap แล้วนะครับ เขาสามารถชนะบอร์ดผมได้ง่ายๆเลย แต่ Morgana 3 ดาวมาช่วยชีวิตผมไว้นะ ก็เลยทำให้ win ล็อบบี้นี้มาได้นะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการเล่นยังไงสำหรับ Ghostly นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้คร่าวๆแล้วกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม ก็เปิดมาที่เรือ augment ชิ้นแรกนะครับ อันนี้ผมคิดไว้ตอนนั้นก็คือแบบกะจะไม่เล่น Ghostly แน่นอน เพราะว่าเราได้เซนน่ามา 2 ตัวเลยนะครับ ในรอบตีคีวนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดี แต่ augment นี่ผมก็ลังเลว่าผมจะเอาอะไรดีนะ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีอะไรดีเท่าไหร่เลย ลังเลระหว่างอันกลางกับอันซ้ายนะครับ เพราะมันได้ item เหมือนกัน แต่ว่าอันกลางมันได้ทอง 4 บาทนะ ส่วนอันซ้ายมันได้ของ 2 ชิ้นนั่นเอง ผมก็เลยเลือกเป็นของ 2 ชิ้นมานะครับ เราได้มาเป็นล็อตด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลย เพราะว่าเซนน่าผมจะได้มีกุนซูใส่นะครับ ก็ตั้งบอร์ดไปก่อนนะ ตอนนี้ไม่รู้จะตั้งยังไงเหมือนกัน ไม่มีตัวแท้งเลย <laughs> คิดอยู่ว่าทำไงดี น่าจะซื้อมอไฟนะ แล้วก็เนโกะนะครับ เอามาเป็นแท้งให้เรานะโอเคก็ขายดาเลียสทิ้งไป แล้วก็น่าจะขายเซนน่ากับไอ้นั่นทิ้งไป แล้วก็เป็นมอไฟเนโกะนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นเซนน่าคู่ไปเลยแล้วกัน double เซนน่านะครับ <laughs> ก็จะ save เลือดได้อยู่นะต้นเกมนะครับ เซนน่ามันค่อนข้างเก่งนะช่วงต้นนะครับ แล้วก็ตามสไตล์เกม TFT เลย มันจะส่งเราไปแพ้ก่อนเข้า creep ทุกรอบเลย ผม win streak มายาวๆมาแพ้เข้า creep โคตรเซ็งเลยเพราะว่าตังค์ผมน่าจะหายไปเกือบ10 บาทได้เลยนะครับเนี่ย เป็นอะไรที่โคตรแย่เลยไม่งั้นผมรวยกว่านี้เลยฮะโอ้โคตรหยาบนะครับ อันนี้ผม scout ดูเหมือนมีคนเล่นเซนน่ากับผมด้วยนะ ผมน่าจะต้องรีบ roll ครับ รีบ roll รีบขึ้น รีบ roll ให้เจอเซนน่าก่อน แล้วผมได้ดูมาจาก creep อันหนึ่งด้วย ถือเป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับมันจะมีจุดพลิกเกมอยู่จุดหนึ่งครับ ที่ทำให้ผมสามารถฮิตเซนน่าได้ก่อนเขานะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นจุดไหนเดี๋ยวไปรอดูแล้วกัน ผมไม่อยากพูดตอนนี้ เดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะครับ ไม่ลุ้นเอา มาที่ augment ชิ้นที่2นะครับแอบเล็งๆเป็นแพนดอร่าไว้นะเพราะว่าของผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยถ้าได้แพนดอร่ามานี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยเราจะทำของ BAS ได้ทุกตัวเลยนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีแต่แอบลังเลกับ Silver Ticket เหมือนกันนะเพราะว่ามันจะทำให้เราได้ roll ฟรีฟรีครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดเรา roll ครบ4ครั้งนั่นเอง ก็คิดอยู่ทำอะไรดีว่าของผมค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่ผมก็น่าจะเลือกมาเป็นแพนดอร่าแทนนะครับ เอาชัวร์ดีกว่าใช่ไหมแต่ Silver Ticket ก็ดีนะที่คิดตอนนั้นแต่แพนดอร่านี่แบบน่าจะดีกว่านะลังเลครับเลือกอะไรดีซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา <laughs> โอเคแพนดอร่าแล้วกันแพนดอร่าแล้วกันนะครับได้ล็อตมานะ โอเค อ่ะก็ฮิตเป็นเนโกะไปนะครับให้เนโกะกับมอร์ไฟช่วยแบกไปก่อนนะเพราะว่าผมหาตัวโกสลี่ไม่เจอเลยนะครับช่วงต้นเกมนี้นะไปออกที่อีกคนหนึ่งหมดเลยครับตัวโกสลี่ของเราแล้ว เขามีโกสลี่โคตรเยอะเลยเนี่ยคนนี้ครับดูดิเห็นปะมีทั้งเอท็อกมีทั้งเชนซึ่งผมไม่มีอะไรเลย แต่จุดพลิกเกมของผมมันก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับนาแม่งแจกตัว2บาท2ดาวให้แบบฟรีๆเลยตอนแรกมันมีคนจะเล่นเซนน่าใช่ไหมแล้วมันไม่หยิบเซนน่าไปครับไอคนสุดท้ายเขาไปหยิบเป็นอะไรแทนน่ะ หยิบเป็น อะไรดีหยิบเป็นผ้าคลุมไปนะครับซึ่งเซนน่าเป็นของผมเฉยเลยเว้ยผมได้เซนน่า2ดาวฟรีๆอ่ะโอ้โหแบบผมก็งงตอนนั้นเฮ้ยทำไมมึงไม่หยิบเซนน่ามาเพื่อนมึงไม่เล่นเซนน่า reroll ไปเล่นอะไรอ่ะหรือจะไปเล่นไคสะที่ผมคิดตอนนั้นนะผมงงจัดๆเลยเซนน่า2ดาวฟรีๆด้วยซึ่งแบบเป็นอะไรที่ดีสำหรับผมมากๆเลยอันนี้ผม roll แค่ไม่กี่ตัวผมก็จะฮิตเซนน่าแล้วผมมี dupe อยู่ด้วยนะครับ ผมน่าจะขึ้น6ไปเลยนะขึ้น6 roll หาเซนน่าเลยหรือเปล่านะครับตอนนี้เพราะผมจะชิง roll ให้ฮิตก่อนเขานะผมได้ดาบมาด้วยนะเซนน่าถือดาบแล้วผมได้ IE ด้วยแล้วออกเซนน่ามา2ตัวนะครับเกมนี้เหมือนเซนน่าจะเลือกผมนะครับแล้ว roll อีกทีหนึ่งเจอเซนน่ามาแล้วนะครับ3ดาวเรียบร้อย โคตรไวบอกเลยเซนน่าเลือกผมจริงๆนะครับเกมนี้แต่ว่าผมยังไม่มีโกสลี่เลยเว้ย <laughs> โคตรแย่เลย ตัวโกสลี่ไปอยู่ที่ฝั่งนู้นหมดเลยนะครับโอเคได้เป็นวอกาน่ามาตัวหนึ่งได้ลงทันอยู่นะครับแล้วก็ได้อ้อยมาแล้วก็น่าจะเล่นบอร์ดนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปตั้งบอร์ดเป็น4โกสลี่ ก็หลังจากได้เซนน่ามาก็ชนะยาวๆเลยครับ แล้วผมได้ dupe มาอีกอันหนึ่งด้วย เกมนี้แจก dupe โคตรเยอะ ซึ่งดีมากเลยนะ เพราะว่าเราเล่นพวกตัว 2-3 บาทเยอะนะครับ แล้วมันได้ dupe เยอะแบบนี้นี่เป็นอะไรที่เขาจะ perfect เลย โอเคนี้ผมก็ลังเลอยู่ว่าผมจะทำของอะไรดี น่าจะเป็น Warmog ให้อ้อยไปก่อนนะครับ ตัว Ghostly ผม มีแค่ดาวเดียวหมดเลยอะดูดิเห็นปะ ยังหาเคสลินไม่เจอแล้วด้วย ซึ่งไม่รู้ว่างอนผมหรือเปล่า แล้วผมขายไปตอนต้นเกมนะครับ แล้วมันก็ไม่ออกมาอีกเลย <laughs> จะไปเจออีกทีนู่นเลยครับเวล8เลย เป็นอะไรที่แบบโอ้โหเฮ้ยเคสลินเพื่อนงอนกันอะไรขนาดนั้นนะกว่าผมจะตั้ง6 Ghostly ได้นี่แบบโคตรนานนะครับ โอเคนี่ก็เล่นบอร์ดนี้ไปก่อนนะครับ ให้เซน่าแบกไปยาวๆเลยยันเวล7เวล8นะครับ ผมน่าจะไป roll อีกทีตอนเวล7นะ เพราะว่าผมจะหาตัว frontline ผมให้2ดาวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแพ้บ้านอื่นเอาได้นะ มาที่เลือกเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่คิดตอนนั้นก็คือไปเลยไหมล่ะ คอนเทนต์เลยไหมอันกลางนี่คอนเทนต์แน่นอนนะครับ <laughs> มันเป็น augment ที่โคตร RNG อ่ะมันได้แบบของที่แบบ สุ่มอ่ะว่าจะได้อะไรอ่ะสิ่งที่ผมไม่อยากได้นั่นคือ Thief's Glove 3อันครับ ซึ่งมันอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Thief's Glove 3อันอ่ะมันจะมี roll ฟรีด้วยมีอะไรเยอะแยะเลย ผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ที่ดีที่สุดที่ผมอยากได้ก็คือ roll ฟรีครับ มันน่าจะ roll ฟรีประมาณ 40 ครั้งได้มั้งมันมูลค่าเป็น 80 ทองเลยนะเว้ยซึ่งโคตรคุ้มมานะ ถ้าเกิดผมได้ของดีมานี่บอกเลยว่า โอเคผมได้ roll ฟรีมานะ ได้ roll ฟรี 40 ครั้งเห็นไหมมูลค่ามัน 80 ทองเลยนะเว้ย โคตรเยอะนะครับ แล้วเกมนี้ผมก็เลยทำมอร์กาน่า3ดาวได้ด้วยเพราะ augment นี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะ ก็ต้องไปรอดูท้ายเกมนะครับ อันนี้ผมก็ roll นะจะหาพวก frontline ผมให้2ดาวนะครับ ซึ่ง ไม่เจออะไรเลย ไอ้เชี่ย <laughs> โคตรหยาบแล้วไม่เจอไออีลออี2ดาวเซนเชน2ดาวอะไรไม่เจอเลยครับ roll ฟรีไปโคตรเยอะเสียดายจัดเลย เป็น encounter ของอาเซียนะครับ <laughs> อาเซียแจก roll ฟรีอีก6ครั้งนะ <laughs> เกมนี้นี่บอกเลยว่ากด roll กันมันๆนะครับ โอเคอันนี้ผมได้เคนมาด้วยนะ แล้ว frontline พวกตัว2บาท3บาทผมไม่2ดาวสักทีไม่รู้ทำไมนะครับ โคตรหยาบเลย เนี่ยผม roll หาพยายาม roll หาให้ตัว frontline ผม2ดาวไว้ผม แล้วผมค่อยเก็บตังค์ไว้ขึ้นเลเวล9อ่ะ แต่ไม่เจอเลยเว้ยดูดิเห็นปะไม่เจออ้อยไม่เจอเชนไม่เจออะไรเลย ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ว่าเกมมันแกล้งผมหรือเปล่าเนี่ย เห็นฮิตเซนน่าไว้ไงเดี๋ยวเกมแบบไอ้นี่เกินนะครับ เดี๋ยวเกมมันง่ายเกิน <laughs> ผมฮิตมอร์กาน่า2ก่อนอีลาอีกับเชน2อ่ะ คิดดูดิเวล7อ่ะ โคตรจะบ้าเลยครับอันนี้อ่ะ roll ต่อครับ roll จนกว่าจะเจอแหละเสีย roll ฟรีไปโคตรเยอะเลยเว้ยผมไม่ควรจะมาเสีย roll ฟรีไปเยอะเท่านี้เลยนะ อันนี้คือแบบเหมือนเกมมันแบบมันแกล้งผมแล้วอะ เพราะว่าแบบ อย่างที่บอกเลยรู้สึกเดี๋ยวเล่นง่ายเกินมั้งก็เลยแบบอ่ะหน่อยละกันเกม แล้วเป็นไงครับเห็นไหมเกมแม่งเล่นผมอีกแล้ว <laughs> แพ้เข้าคีปอีกแล้ว โคตรจะหยาบเลยแบบผมมันน่าหงุดหงิดจริงเลยแบบชนะมายาวๆเลยแล้วต้องมาแพ้เข้าคีปแต่ดอกเบี้ยหายไปเกือบ10 บาทอะโหทำไมอะไม่ทำให้แบบ ไอ้นี่หน่อยวะให้มันแบบชนะยาวๆมาเลยมันก็ไม่ได้เกมโหโอเคก็ไม่เป็นไรครับ spot เราค่อนข้างดีอยู่นะบอร์ดเราค่อนข้างจะตึงอยู่ ก็นี้ก็น่าจะขึ้น8แล้วครับ roll หาให้เป็น6 Ghostly ให้ได้นะครับที่ผมอยากได้ก็คือเคสลินนะครับไอ้เหี้ยต้องมาหาเคสลินเวล8อ่ะคิดดูดิ <laughs> โคตรบ้าครับเพราะว่าผมหาไอ้นี่ไม่เจอนะเคสลินนะครับระหว่างทางที่ผมหาไม่เจอเลยโอเคแล้วผมได้อูเดียมาด้วยนะเป็นอะไรที่ดีนะครับอูเดียแทนแจ็คไปเลย แล้วก็ได้เป็นมอร์กาน่าเพิ่มมานะครับอันนี้คือจุดที่ผมเริ่มเก็บมอร์กาน่าแล้ว เพราะคิดว่า win con เราคือมอร์กาน่า3ดาวนะครับไม่งั้น late game ผมสู้ไม่ได้แน่นอนนะอันนี้ผมเล่นไม่ทันนะครับแล้วผมเจอเคสลินแล้ว จริงๆแล้วแอดนั่นก็คือสล็อตของแอสลินเอ้เคสลินนะครับไปแอสลินไปแล้ว <laughs> เรียกผสมกันนะครับ <laughs> แล้วนี่ที่ผมคิดตอนนั้นก็คือผมกะจะหาเป็นเชนกับอ้อย3ดาวนะครับผมก็น่าจะ roll ให้หมดเลยนะน่าจะ roll ให้หมดเลยเผื่อได้แบบมอร์กาน่ามาด้วยอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ตั้งบอร์ดเป็น6 Ghostly ได้เรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะ roll นะครับแต่ยังคิดอยู่ว่าลังเลอยู่ว่า roll ดีป่าววะหรือจะเก็บไป roll เวล9ดีแต่ถ้าเกิด roll ตอนนี้นี่บอร์ดเราจะแข็งเลยนะถ้าเกิดเราได้เป็นเชน3ดาวหรือไม่ก็อ้อย3ดาวอะที่คิดตอนนั้นนะครับอ่ะ roll แล้วกันตัดสินใจ roll นะครับ roll ได้อ้อยมานะตอนนี้มีอ้อย6ตัวแล้ว roll ต่อครับได้เคสลิน2ดาวมา roll ต่อครับได้เป็นอูเดียมาอีก1ตัวนะครับแล้วก็ roll ต่อครับ roll ต่อ แจ็คได้มอร์กาน่าเพิ่มมาอีกตัวนะครับเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วได้เชนเพิ่มมายังไง roll ต่อครับ roll เจอเชนเพิ่มอีก1ตัวคาเชนอีกตัวเดียวแล้วฮิตเป็นอูเดียนะครับได้อูเดีย2ดาวเวล8เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคเลยซึ่งบอร์ดผมก็ค่อนข้าง strong นะครับแต่ก็แอบมีแพ้บางบ้านนะบางบ้านเขาก็เก่งนะครับ แล้วหลังจากนี้ผมก็น่าจะเก็บตังค์ยาวๆแล้วครับไปขึ้นเลเวล9นะ win con ที่ผมคิดก็คือมอร์กาน่า3ดาวนั่นเองนะครับเพราะว่า late game แล้วเราไม่มอร์กาน่า3นี่ผมสู้คนอื่นไม่ได้แน่นอนนะโอเคได้ฮิตเป็นเชน3ดาวนะครับ ไม่ใช่สู้คนอื่นไม่ได้ครับผมจะสู้พวกบอร์ด legend ไม่ได้นะที่ผมคิดนะครับเพราะมันมีคนเหมือนจะไปเล่นบอร์ด legend นะเห็นปะเมื่อกี้นะครับที่สเกลนะฮะมีอาเซียนะครับนั่นแหละคนนั้นแหละเขาจะเล่นบอร์ด legend นะครับซึ่งมีอยู่หลายบ้านอยู่เหมือนกันนะถ้ามอร์กาน่าผมเป็น3นี่ผมไม่ได้ที่1แน่นอนนะ โอเคตอนนี้ผมก็ลังเลว่าผมจะถอดของจากอ้อยในบอร์ดมาให้เชนดีหรือเปล่านะครับหรือว่าทำอ้อย3ดาวดีก็แอบลังเลอยู่นะครับตอนนั้นนะ ก็ตัดมาในช่วงเลือกของนะครับ อันนี้ผมแอบ คิดอยู่ว่าเราทำ8 Ghostly ได้นะเนี่ย ถ้าเกิดเราเอา splash มาหมุนนะครับ เพราะว่าเรามีแพนโดล่านะ เราทำ8 Ghostly ได้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวหา splash เพิ่มอีกอันหนึ่ง ถ้าเกิดผมได้ splash อันนี้มายังไงผมน่าจะ แล้วก็เหลือแค่ splash ล้วนเลย item ออกไปหมดแล้วด้วยครับ <laughs> คนอื่นไม่หยิบ item ไปหมดแล้วไอ้ยังไม่เหลืออะไรให้เราเลยนะครับ โอเค ก็ได้ splash เป็น splash ไดแอดมานะอันนี้ก็น่าจะปล่อยทิ้งไว้นะครับ รอให้มันหมุนมาเป็น Ghostly ให้เรา เราจะได้ถอดพวกเคนออกได้นะครับ เพราะว่าเคนเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ถ้าเกิดเราได้ splash Ghostly มานะ ไปเติมเป็นพวกตัว 5 บาทเก่งๆมาดีกว่าครับ อันนี้ก็แอบ scout นะครับ อ๋อโอเค บ้านนี้เขามาเล่นเป็นแอดแล้วนะ มาเล่นเป็นแอดแทนนะครับ เพราะว่าเขาหาไคสะไม่เจอแน่นอน เพราะว่าไคสะขายดีเหลือเกินนะครับ ก็เลยต้องไปเล่นเป็นแอดแทน โอเค นี้ผมก็ตัดสินใจขายอ้อยทิ้งไปนะครับ แล้วก็เอาของให้เชนแทนนะ เพราะว่าผมอยากจะชนะยาวๆเลย แล้วก็ขึ้นเลเวล 9 นะครับ ไม่อยากแพ้เลย แต่ save เลือดไปสู้กับพวกบอท legend ให้ได้นะครับ ช่วงตี creep นี่ของที่ผมอยากได้ก็เป็นของให้อูเดียนะครับ อูเดียเรา2ดาวแล้วน่าจะมีของให้สักนิดหนึ่งก็ดีโอเคได้มาเป็น splash Ghostly เรียบร้อยนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลย ของอูเดียที่ผมเล็งๆไว้ตอนนั้นก็น่าจะเป็นลาบาดอนนะครับ น่าจะดีสุดแล้ว เพราะอูเดีย skill มันเป็นเวทนะครับ ได้ลาบาดอนมา มันก็จะทำให้อูเดีย skill แรงขึ้นนั่นเองครับ โอเค แล้วได้ dupe เพิ่มมาอีกอันหนึ่งด้วยนะ <laughs> เกมนี้บอกแล้วครับว่ามันแจก dupe ไปผมโคตรเยอะเลย 3 อันแล้วอะ โคตรดีนะครับโอเคอ่ะเป็นลาบาดอนละกัน แอบคิดนะครับ ลังเลว่าเอาอะไรดีว่า โอเค อันนี้ก็น่าจะเก็บตังค์ครับ เรื่อยๆเลย ขึ้นเลเวล 9 นะครับ ไป roll หามอร์กาน่า 3 ดาว win con ของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้น 9 เลยนะครับ ตานี้ โอเค แล้วก็ roll ครับ ได้มอร์กาน่าเพิ่มมาอีก1ตัวนะ แล้วก็ roll ครับ ได้อ้อยมานะ แต่ว่าผมไม่น่าจะเก็บแล้ว อันนี้ผมเติมเป็นไดอาน่านะครับ ได้เศษนะ ได้เศษมา ทำให้แถวหน้าเรามีดูดเลือดเพิ่มมาก็ดีครับ นิดหนึ่งก็ยังดี โอเค ก็ roll ต่อครับ ตัว 5 บาทออกโคตรเยอะเลย <laughs> ไม่อยากได้ครับ ผมอยากได้มอร์กาน่าครับ โอเค ได้มอร์กาน่าเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้ว เป็น 6 ตัวแล้วครับ เหลือแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะ roll ต่อครับ roll ต่อ ยังไงดี โอเค roll ไม่ทันนะครับ ก็น่าจะขายพวกตัว 5 บาททิ้งนะ อันนี้ผมน่าจะเติมลีซินนะครับ เติมลีซินแทนเคนนะ ได้ดราก้อนลอร์ดไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสู้ชาวบ้านไม่ไหวแล้วนะครับ เห็นไหมต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ โอเค ได้ไดอาน่า2ดาวมาแล้วได้มอร์กาน่าเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ขาดมอร์กาน่าแค่2ตัวเท่านั้น ยังไงดี ขายอ้อยไหมอ้อยไม่น่าสาบเลยนะเกมนี้ผมไม่น่าเก็บอ้อยละโอเคผมก็น่าจะเอาลีซินลงไปแทนเคนก่อนนะครับ ให้ได้ Dragon Lord นะ เพราะว่าเรามี splash Ghostly นั่นเองนะ โอเค แล้วเกมนี้มันแจก splash ผมเพิ่มมาอีกอันหนึ่งด้วยนะเว้ย การที่ผมหยิบแพนโดล่ามาตอนต้นเกมที่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตร diff ครับ มันทำให้ผมชนะเกมนี้ได้เลยนะไอแพนโดล่าอันนี้นะครับ โคตรดีอะ ตัดมาในช่วงเลือกของนะครับ เหมือนเกมจะแจก splash ให้ผมอีกแล้ว เพราะว่า splash เดี่ยวๆแบบนี้ใน stage นี้ไม่น่าจะมีใครหยิบแน่นอนนะครับ น่าจะเป็นแค่เราคนเดียวที่ต้องการนะ เพราะว่าผมมี item อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ได้ slam ไว้นะ เป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ บอกแล้วว่าเกมมันค่อนข้างจะเป็นใจนะครับ ตานี้ เห็นปะผมมี item อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เหลือไว้นะ อันนี้ก็เพย์ลาวหรือเปล่า ที่คิดตอนนั้นเพย์ลาวได้ splash <laughs> โอเคครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่ อันนี้ได้ดาบมาเลยนะครับ ได้เป็น8 Ghostly เรียบร้อยนะ ดูดิ เห็นปะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะผม play around มาได้ดีนะ <laughs> เปล่าหรอกไอ้เหี้ยผมฟลุกเฉยๆนะครับ โอเคก็เล่นเป็น8 Ghostly ไปนะครับ แล้วก็ดูบอร์ดชาวบ้านเขาเห็นไหมบอร์ดคนอื่นเขาเริ่ม cap แล้วนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ฮิตเป็นมอร์กาน่า3ดาวนี่ผมไม่ชนะแน่นอนนะครับสำหรับตานี้นะ ก็ scout ต่อครับ นี่บ้านไคสะ Dragon Lord เออใช่ โอเค แล้วก็ position นะครับ พยายามนะ พยายามหามอร์กาน่า3ดาวให้ได้ ผมกะจะเก็บตังค์ไว้ roll ทีเดียวตอนหลัง creep เลยครับ มา roll ตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรนะครับ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เอา value ไป roll ช่วงหลัง creep น่าจะดีกว่านั่นเอง แต่ด้วยพลังของ8 Ghostly ทำให้ผมสามารถชนะบ้านคนอื่นได้อยู่นะครับ โอเค อันนี้ผมก็น่าจะหยิบ Bloodthirst มานะ เอาไปให้อูเดียนะครับ ให้อูเดียมีดูดเลือดนั่นเองนะครับก็ roll ครับ roll เลย จังหวะนี้ผมต้องฮิตแล้วมอร์กาน่า3ดาวของผมนะครับยังไง roll ต่อครับ roll กดไป เจอไหมไม่เจอนะครับ เจอเป็นเคน2ดาวก็หยิบมานะ แล้วก็ roll ต่อครับ roll โอเคได้มอร์กาน่าเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว แล้วก็ roll ต่อครับ เรียบร้อยนะครับ เกมนี้ผมก็น่าจะ win lobby แล้วนะ <laughs> เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหลือแค่ 2 คนสุดท้ายแล้วด้วยนะ เพราะว่าคนอื่นโดนตบไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ได้8 Ghostly นี่ผมไม่ไหวแน่นอนนะครับ อันนี้ผมได้8 Ghostly มาผมก็เลยไหวนะกับบ้านคนอื่นนะครับ แต่บอร์ดเนี้ยถ้าเกิดผมไม่มอร์กาน่า3ดาวที่ผมไม่ไหวแน่นอนนะครับ เพราะว่าไคสะมัน OP จะจัดเลยเห็นไหมแม่ง burst ตัวแถวหน้าผมแป๊บเดียวหายหมดเลย แล้วมันยิง splash มาแถวหลังได้ด้วยนะครับ เห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดผมไม่มอร์กาน่า3ดาวนี่ผมแพ้ไปแล้ว อันนี้มอร์กาน่า3ดาวช่วยชีวิตผมไว้แล้วเห็นไหมครับ ถ้าเกิดผมไม่โครน่า3ดาวนี่ผมแพ้จริงๆ เพราะว่า damage ไม่พอแน่นอนครับ น่าจะโดนไคสะ burst ตายทั้งบอร์ดนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน8 Ghostly นะครับ ผมไม่ได้สอนไม่ได้แนะนำอะไรละเอียดมากนะ เพราะว่าผมทำไปหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับ comp Ghostly นะ ใครที่อยากดูแบบละเอียดมีหลายคลิปเลย มีทั้งชนะเลือดร้อยก็มีนะครับเซนน่า3ดาวแบกนะ ชนะเลือดร้อยแล้วก็มีเป็นไคสะ Ghostly ก็มีนะครับ แล้วก็มีอีกเป็นอะไรนะ Ghostly 8ที่เคยเล่นไว้นู่นเลยครับ ตอนที่มันยังไม่โดน nerf ด้วยนะ สามารถลองไปย้อนดูในช่องผมได้เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ